เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคย โอ้เย่ ก็สวัสดีคุณป้านะอาอากงอาหมวยทุยนะครับผมโอเคนะครับผมมาวันนี้ก็จะมาสอนโหลดอ่า mod นะครับผม mod GTA IV กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนในในส่วนของการอ่าลง mod รถนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะก็เข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับผมก็มีรถ อ่าให้เลือกมากมายนะฮะมี mod แบบโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับผมโอเคนะฮะซึ่งอ่าผมจะเลือกเป็นรถอ่า Lamborghini ด้วยกันนะครับผมอ่าเป็นเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผม แอล พี เจ็ดสองศูนย์ นะครับผมขีดสี่นะครับผมโอเคนะครับผมเออจะพูดเร็วไปไหนนะครับโอเค นะฮะก็มีคลิปให้ดูด้วยนะครับผมนะแต่ผมไม่ดูแล้วกันนะครับผม อ่านะฮะแล้วก็อีกอีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือตัวโปรแกรมนั่นเองนะฮะโปรแกรมลงรถนั่นเองนะครับผมอ่านะฮะเดี๋ยวสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าไว้ใต้คลิป description ด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็ดาวน์โหลดรถเลยนะครับปุ๊บอ่าดาวน์โหลดเลยนะฮะ นี่นะครับผมอ่าก็กดดาวน์โหลดไปนะครับผม อ่าสองตัวนี้เลยนะฮะ โอเคก็ปิดไปนะครับผมอ่านะฮะ โอเคนะครับอ่าโหลดเสร็จแล้วแป๊บเดียวเองนะครับผม อ่านะฮะโอเคเดี๋ยวผมอยู่ไหนเนาะแป๊บหนึ่ง อ่านี่นะครับผมอ่ามาที่ตัวโปรแกรมนี้ก่อนเลยนะครับผมก็คลิกแตกไฟล์แบบเป็นโฟลเดอร์เลยนะครับผมอ่านะฮะ โอเคนะครับผมเราก็ได้โฟลเดอร์นี้มานะครับผมแล้วเราก็คลิกเลยนะครับปึ๊บอ่านะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ อ่านะฮะแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมมันกำลังจะหาตัวเกมอยู่นั่นเองนะครับ อ่านะฮะ ตรงนี้เราก็ย้อนกลับมาเลยนะฮะแล้วก็มาหน้าที่ Lamborghini นะครับผม อ่านะฮะแล้วเราก็ แตกไฟล์ออกมาเลยนะฮะ นี่นะครับผม อ่านะคุณผู้ชมจะเห็นว่า อ่าแป๊บนึงนะตรงนี้เดี๋ยว อ่าจะเห็นชื่อว่ามันจะเป็น แอล พี เจ็ดสองศูนย์ ใช่ไหม มันไม่สามารถลงในนี้ได้นะครับผมเพราะว่าชื่อมันไม่ตรงกับอ่าในนี้นะฮะก็ต้องเปลี่ยนชื่อนะครับผมก็เปิดอ่าโฟลเดอร์นี้นะฮะไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมแล้วคุณผู้ชมก็นะฮะเห็นคำตรงนี้ไหมครับผม อ่านะฮะก็ Control Control C นะฮะ Copy นะครับผม แล้วก็มาใส่ไว้เลยนะฮะ นี่นะครับผมหลังจากนั้นฮะก็เปลี่ยนเป็นชื่อตัวเล็กหมดเลยนะฮะ โอเคนะชื่อตัวเล็กหมดเลยนะครับผม F R E นะฮะ R N U S อ่าประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ก๊อปไปใส่อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะฮะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อนะฮะมันก็ไม่สามารถลงรถได้นะครับ นี่นะครับผมอ่านะฮะ แล้วเราก็มาถึงอ่ามาที่ตัวนี้กันนะครับผมก็เลื่อนลงมาเลยนะฮะ ก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะแล้วก็เข้าคำว่า mod นะฮะแล้วก็ cinemate นะครับผมก็คลิกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ เข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกไปเลยนะฮะสองทีนะครับผม อ่านะฮะ นะฮะผมแล้วก็มาคลิกตรงนี้เลยนะฮะปึ๊บอ่าแล้วเราก็มาหาตัวไอเนี้ยไอสองตัวเนี้ยกันนะครับผม อ่านี่นะครับผมอ่าติ๊กสองตัวเลยแล้วก็ Open นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงดูนะครับผมว่านี่มันจะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะครับ คือลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็กด save เลยนะฮะ นี่ปึ๊บ แล้วก็กดปิดไปนะครับผมนะให้เราทำการก๊อปชื่อนะฮะอีกรอบหนึ่งนะครับก๊อปชื่อนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตัวเกมนะครับผมอ่านะแล้วก็เข้าที่อันแรกนะครับผมนะฮะแล้วก็ Data นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม นะฮะให้มาดูที่โฟลเดอร์นี้นะครับผม อ่านะฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีโค้ดมาให้นะครับผมมันก็คือโค้ดอ่าสำหรับอ่าในการวิ่งรถนั่นแหละแบบการทรงตัวรถนะครับผมถ้าไม่ใส่นะฮะรถคุณผู้ชมอาจแบบขับแบบ แบบคว่ำเลยก็ได้นะครับผมเออนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคนะส่วนอันบนนะครับผมไม่ขอลงแล้วกันนะครับผมผมจะสอนลงแค่นี้แล้วกันนะครับผมให้ทำการก๊อปชื่อเมื่อกี้เลยนะฮะ แล้วก็หา อ่าเนี่ยมันจะมีบอกนะครับผมเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนะฮะแล้วเราก็หานะฮะ ก็เปิดเป็น Notepad นะครับผมอ่านะฮะก็คลิกเลยนะครับผมแล้วก็ Ctrl F นะครับปึ๊บอ่านะฮะแล้วก็ใส่ชื่อรถไปนะครับนี่นะครับ อ่านะครับแล้วเราก็คุมตัวเลขนี้นะครับผมคุมคุมคุมไปเลยนะฮะ นี่นะฮะปึ๊บ อ่านะครับ แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ อ่านะฮะ แล้วเราก็คุมเหมือนเดิมนะฮะนี่คุมคุม นะครับ Ctrl C นะครับผมปึ๊บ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 อ่านะฮะ โอเคอาจจะมีเสียงรบกวนมาบ้างนะครับผมโอเคนะก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยนะคะโอเคนะครับผมแล้วเราก็ อ่าคลิกขวานะแล้วก็วางทับเลยปึ๊บอ่านะฮะหลังจากนั้นนะครับผมก็กด save ปาบอ่าคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่ามัน save ไม่ได้นะครับผมวิธีแก้นะครับผมวิธีแก้นะฮะ นะฮะก็ปิดไปก่อนนะครับผมเออปิดไปก่อนนะฮะให้คลิกขวานะครับผม อ่านะฮะแล้วก็ติ๊กตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็กดโอเคไปนะครับผมอ่านะฮะแล้วเราก็ไปหาใหม่นะฮะเสียเวลาอีกเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค อ่านะฮะก๊อปชื่อไปใหม่นะครับผม โอเค Ctrl F อ่าหาชื่อรถใหม่ นะครับผม ก็เอาไปวาง Copy ไปเลยเมื่อกี้นะฮะ นี่ อ่า นะครับผมนี่ เออนะฮะนี่นะครับกรอบสุดยังวันเนี้ย โอเคสุดแล้วมั้ง ใช่ไหมโอเคสุดแล้วนะครับผมอ่านะฮะแล้วก็วางทับไปเลยนี่แล้วก็กด save ป้าบอ่ะมันก็จะ save ได้นะครับผมอ่าส่วนอีกอันนึงนะครับผม จะเป็นอันนี้นะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับผมก็มันจะมีโฟลเดอร์ให้บอกนะนี่นะฮะ ก็คุณผู้ชมก็ลงนะฮะก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะ อ่าอยู่ไหนวะ อ่ะนี่นะครับผมเหมือนเดิมนะฮะลงเหมือนเดิมนะฮะโอเคนะหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปเจอกันในเกมเลยนะครับผมบ๊ายบาย โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมานะฮะแล้วก็ออกไปข้างนอกกันเลย นะฮะผมอ่านะฮะไปออกไปข้างนอก โอเคนะครับผมอ่าอ่ากด เอฟ สาม นะครับผมอ่าสำหรับ mod นี้นะฮะ mod สูตรนั่นเองนะครับผมผมได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะฮะหาดูในช่องได้นะครับผม โอเคป่ะนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะคำว่า car spawn นั่นเองนะครับผมนะนะฮะแล้วเราเออผมลืมบอกไปนะครับผมนะใครที่ลงรถนะฮะแล้วก็ จำชื่อรถไว้ด้วยนะครับผมว่าลงรถชื่ออะไรนะครับผมอ่านะฮะ เดี๋ยวเข้ามาในเกมแล้วเอา รถชื่ออะไรวะลืมเออนะฮะก็ต้องออกเข้าเกมใหม่นะครับผม เออนะฮะโอเคนี่นะฮะ Lamborghini ง้อเป็นไงสวยด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีกันก่อนนะฮะ สีเขียวแม่งกากเลยนะฮะ โอ้ยนะฮะโอ้โหรถแดงล้อแดงเลย <laughs> โอเคนะฮะผมไม่ชอบเลยเอ้าเดี๋ยวไปปรับอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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  นะฮะเปลี่ยนสีรถก่อน ผมจะเอาสีทอง สีทองสีทองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าสีทอง นี่นะครับผมอ่าทองทองเหลืองๆนะครับผม โอเคนะครับส่วนล้อผมจะเอาเป็นสีดำนะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน อ่านะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะฮะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของอ่าการแต่งโช้คนั่นเองนะครับผมเบรกเบรกนะฮะ เออนะฮะผมจะเอาเป็นสีทองเหมือนกันนะฮะนี่ นะครับ เป็นไง เท่อะเท่ศาสตร์อ่ะอ่าอือหือ อืม อ๋อไปไหนลองขับดูดิอืมเราไปปีนปีน อืม อ๋อฮะดิฟดิฟอืมอุ้ยแลมโบกูยุบเลยอ้าวประตูเปิดเองอีกเอา เดี๋ยว ประตูเปิดเองเฉยเลยนะฮะ มานะครับผม โอเคนะก็ราวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Lamborghini นะครับผม อ่านะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะโอ้โหรถหน้ายุบเลย แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆขออีกนิดนึงอีกนิดนึงไล่ไล่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเออเออเลี้ยวไล่ ไอเราจะเหินตรงนี้ไปนะครับโอ้ยเหิน อึ๊บ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห แลมโบกูไปแล้วนะฮะบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ